ลฏุกิกชาดกว่าด้วยนางนกไส้ ในพุทธกาลสมัยณดินแดนชมพูทวีป ครั้งเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตสัมมาสัมโพธิญาณนั้น พระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระพุทธธรรม โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งอนุทวีป สถาปนาพระพุทธศาสนาจนรุ่งเรืองสืบมาในครานั้น แม้พระพุทธศาสนาจะเพิ่งสถาปนาได้ไม่นานนัก แต่ก็มีนักบวชชาวเมืองทุกชั้นวรรณะต่างเลื่อมใสศรัทธาถวายตัวเป็นพุทธสาวก บวชเป็นพระภิกษุมากมาย แต่ทว่ากลับมีภิกษุรูปหนึ่ง แม้เข้ามาบวชใต้ร่มทรงธรรมแห่งพระศาสดา แต่ยังมิไว้อาฆาตมาตร้าย กระทำตัวเป็นปัจจามิตรต่อองค์พระศาสดา ทั้งยังมีจิตใจโหดร้าย ไม่มีความกรุณาปราณี ต่อเหล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ภิกษุผู้นี้มีนามโจทย์ขานว่า พระเทวทัตนั่นเอง พฤติกรรมของพระเทวทัตนี้ เหล่าภิกษุด้วยกันเองต่างรู้แจ้งดี เช่นเดียวกับพระพุทธองค์ที่ทรงปรารภถึงพระเทวทัตให้เหล่าภิกษุได้ฟังกันในโรงธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ ท่านมาประชุมกันด้วยเรื่องอันใด
ข้าแต่องค์พระศาสดา พวกข้าพระองค์กำลังสนทนาถึงพระเทวทัตผู้มีจิตใจโหดร้าย ไม่มีความปราณีต่อสรรพสัตว์ ทั้งที่ตนถือครองเพศสมณะแท้ๆ แต่หาได้ละอายต่อบาปที่ทำไม่
ใช่แล้วพระเทวทัตผู้นี้แม้แต่กับพระศาสดายังคิดร้าย ช่างเป็นการไม่บังควรเอาเสียเลย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากับพระเทวทัตนี้ผูกเวรกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้ในกาลก่อน เขาก็มีพื้นฐานจิตใจโหดร้าย ไม่มีความเมตตาปราณี ผูกใจอาฆาตมาตร้ายมาจนถึงชาตินี้ เดี๋ยวเราจะเล่าให้พวกเธอทั้งหลายฟัง จะได้เข้าใจแล้วนำโอวาทเหล่านี้ไปน้อมนำจิตใจต่อไป แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสนุสติญาณ นำลฏุกิกชาดกมาสาธกดังนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดกำเนิดเป็นช้าง เจริญวัยแล้วมีร่างกายใหญ่โตน่าเลื่อมใส เป็นจ่าโขลงมีช้าง 80,000 เป็นบริวาร อยู่ในหิมวันตาประเทศในป่าแห่งหนึ่ง ครั้งนั้น นางนกไส้ตัวหนึ่ง ตกฟองไว้ในที่เป็นที่เที่ยวไปของพวกช้าง ลูกนกทั้งหลายทำลายฟองไข่ที่แก่ๆออกมา เมื่อลูกนกเหล่านั้นปีกยังไม่งอกไม่สามารถจะบินได้เลย พระมหาสัตว์อันช้าง 80,000 ห้อมล้อม เที่ยวหาอาหารไปถึงประเทศถิ่นนั้น นางนกไส้เห็นดังนั้น จึงคิดว่า พระยาช้างนี้จักเหยียบย่ำลูกทั้งหลายของเราตาย เอาเถอะเราจะขอการอารักขาอันประกอบด้วยธรรมกะพระยาช้างนั้นเพื่อจะป้องกันลูกน้อยทั้งหลายของเรา ครั้นคิดแล้วนางนกนั้นจึงประคองปีกทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน แล้วยืนอยู่ข้างหน้าพระยาช้างนั้น จึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่า ข้าพเจ้าขอไหว้พระยาช้าง ผู้มีกำลังเสื่อมโดยกาลที่มีอายุได้60 ปี ผู้อยู่ในป่าเป็นเจ้าโขลง เพียบพร้อมด้วยบริวารยศนั้น ข้าพเจ้าขอทำอัญชลีท่านด้วยปีกทั้งสอง ขอท่านอย่าได้ฆ่าลูกน้อยๆของข้าพเจ้าผู้ยังมีกำลังทุรพลอยู่เลย บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสตุถิหายะนัง ได้แก่ผู้มีกำลังกายเสื่อมโดยเวลามีอายุ 60 ปี บทว่ายะสัสสึได้แก่ผู้เพียบพร้อมด้วยบริวาร บทว่าปักเขหิ ตังอัญชลิกัง ความว่าข้าพเจ้าขอกระทำอัญชลีท่านด้วยปีกทั้งสอง พระมหาสัตว์กล่าวว่า ดูก่อนนางนกไส้ เจ้าอย่าได้คิดเสียใจเลย เราจะรักษาบุตรน้อยๆของเจ้า แล้วจึงยืนคร่อมอยู่เบื้องบนลูกนกทั้งหลาย เมื่อช้าง 80,000 เชือกผ่านไปแล้ว จึงเรียกนางนกไส้มาพูดว่า ดูก่อนนางนกไส้ มีช้างเชือกหนึ่ง ซึ่งมีปกติเที่ยวไปผู้เดียว จะมาข้างหลังพวกเรา ช้างนั้นจักไม่กระทำตามคำของเราทั้งหลาย เมื่อช้างนั้นมาถึง เจ้าพึงอ้อนวอนช้างแม้นั้น กระทำความปลอดภัยแก่ลูกน้อยทั้งหลาย ดังนี้แล้วหลีกไป จริงอย่างที่พญาช้างว่า เพียงไม่นานนัก ก็มีช้างเผือกอีก เชือกเดินเที่ยวออกหากินตามป่าเชิงเขา ผ่านมาตามทางเพียงเชือกเดียว ฝ่ายนางนกไส้นั้นก็กระทำการต้อนรับช้างนั้น เอาปีกทั้งสองกระทำอัญชลี แล้วกล่าวคาถาที่สองว่า ข้าพเจ้าขอไหว้พระยาช้างผู้เที่ยวไปผู้เดียวผู้อยู่ในป่า เที่ยวหาอาหารกินตามเชิงเขา ข้าพเจ้าขอทำอัญชลีท่านด้วยปีกทั้งสอง ขอท่านอย่าได้ฆ่าลูกน้อยๆของข้าพเจ้า ซึ่งยังมีกำลังทุรพลอยู่ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าปัปพตะสานุโคจรความว่า ผู้หาอาหารที่ภูเขาหินทึบ และที่ภูเขาดินร่วน พระยาช้างนั้นได้ฟังคำของนางนกไส้นั้นแล้ว จึงกล่าวคาถาที่สามว่า เนี่ย นางนกไส้ เราจะฆ่าลูกน้อยของเจ้าเสีย เจ้ามีกำลังน้อยจะทำอะไรเราได้ เราจะขยี้นกไส้อย่างเจ้าตั้งแสนตัวให้ละเอียดด้วยเท้าข้างซ้าย บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าวัติสุสามิเต ความว่า เพราะเหตุไร เจ้าจึงวางลูกน้อยทั้งหลายไว้ในทางเป็นที่เที่ยวไปของเรา เพราะเหตุที่เจ้าวางไว้ ฉะนั้นเราจึงจักฆ่าลูกน้อยทั้งหลายของเจ้า ครั้นช้างนั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว ก็ทำลูกน้อยของนางนกไส้นั้นให้แหลกละเอียดด้วยเท้า แล้วทำให้ลอยไปด้วยน้ำมูด ร้องบานลือเสียง แล้วก็หลีกไป นางนกไส้จับอยู่ที่กิ่งไม้จึงกล่าวว่า แน่ช้างบัดนี้ เจ้าจงบรรลือไปก่อน ต่อล่วงไป 2-3 วัน เจ้าจักเห็นการกระทำของเรา เจ้าย่อมไม่รู้ว่ากำลังความรู้ยิ่งใหญ่กว่ากำลังกาย ข้อนั้นจงยกให้เรา เราจะให้เจ้ารู้กำลังความรู้นั้น เมื่อจะคุกคามช้างนั้น จึงกล่าวคาถาที่สี่ว่า กิจที่จะพึงทำด้วยกำลังกาย ย่อมสำเร็จไม่ได้ในที่ทั้งปวง เพราะกำลังกายของคนพาลย่อมมีเพื่อฆ่าคนอื่น แน่ พระยาช้าง ท่านผู้ใดฆ่าลูกน้อยๆของเรา ผู้มีกำลังทุรพล เราจะทำสิ่งที่ไม่ใช่ความเจริญให้แก่ท่านผู้นั้น นางนกไส้กล่าวด้วยความอาฆาตแค้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าพาเลนได้แก่กำลังกาย บทว่าอะนัตถังได้แก่ความไม่เจริญ บทว่าโยเมความว่า ท่านผู้ใดฆ่าคือพิฆาตลูกน้อยๆผู้ยังทุรพลของเรา นางนกไส้นั้นครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว จึงอุปถากาตัวหนึ่งอยู่ 2-3 วัน อันกานั้นยินดีแล้ว จึงกล่าวว่าเราจะกระทำอะไรให้แก่ท่าน นางนกไส้จึงกล่าวว่าในกิจอย่างอื่นที่ท่านจะพึงทำแก่ข้าพเจ้าไม่มี แต่ข้าพเจ้าหวังให้ท่านเอาจะงอยปากประหารในตาทั้งสองข้างของช้าง ที่มีปกติเที่ยวไปผู้เดียวเชือกหนึ่งให้แตก เมื่อกานั้นรับคำ นางนกไส้จึงไปอุปถากแมลงวันหัวเขียวตัวหนึ่ง อันแมลงวันหัวเขียว แม้นั้นก็กล่าวว่า เราจะทำอะไรให้แก่ท่าน นางนกไส้จึงกล่าวว่า เมื่อในตาทั้งสองข้างของช้างที่มีปกติเที่ยวไปผู้เดียวแตกไป เพราะเหตุนี้แล้วข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านหยอดไข่ขังลงในตาทั้งสองข้างนั้น เมื่อแมลงวันหัวเขียว แม้นั้นกล่าวตอบรับคำ นางนกไส้จึงไปอุปถากกบตัวหนึ่ง อันกบนั้นกล่าวว่า เราจะทำอะไรให้แก่ท่าน จึงกล่าวว่า ในการใดช้างตัวหนึ่งที่มีปกติเที่ยวไปผู้เดียวเป็นช้างตาบอดแล้ว เที่ยวแสวงหาน้ำดื่ม ในการนั้น ท่านพึงเกาะอยู่ที่ยอดเขาแล้วส่งเสียงร้อง เมื่อช้างนั้นขึ้นถึงยอดเขา พึงลงมาส่งเสียงร้องอยู่ที่เหว ข้าพเจ้าหวังการกระทำมีประมาณเท่านี้จากสำนักของท่าน กบนั้นได้ฟังคำของนางนกไส้นั้นแล้ว จึงรับคำว่าได้ อยู่มาวันหนึ่ง กาเอาจะงอยปากทำลายตาทั้งสองข้างของช้างแตกแล้ว แมลงวันจึงหยอดไข่ขังลงไปที่ในตา ช้างนั้นถูกตัวหนอนทั้งหลายชอนชัยอยู่ ได้รับทุกเวทนา อยากจะดื่มน้ำเป็นกำลังจึงเที่ยวแสวงหาน้ำดื่ม ในการนั้น กบจึงเกาะอยู่บนยอดเขาส่งเสียงร้อง ช้างคิดว่าน้ำดื่มจากมีณที่นี้ จึงขึ้นไปยังภูเขา ลำดับนั้น กบจึงลงมาเกาะอยู่ที่เหวส่งเสียงร้อง ช้างคิดว่าน้ำดื่มจากมี จึงบ่ายหน้าไปทางเหว ได้ลื่นพลัดตกลงไปที่เชิงเขา ถึงสิ้นชีวิต นางนกไส้รู้ว่าช้างนั้นตายแล้ว จึงร่าเริงดีใจว่า เราเห็นหลังปัจจามิตรแล้ว จึงเดินไปไปมามาบนร่างของช้างนั้น แล้วก็ตามยถากรรม พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าเวร ไม่ควรทำกับใครๆ สัตว์ทั้งสี่เหล่านี้ร่วมกันแล้วทำช้างผู้ถึงพร้อมด้วยกำลังให้ถึงสิ้นชีวิตได้ แล้วตรัสอภิสัมพุทธคาถานี้ว่า ท่านจงดูการนางนกไส้กบและแมลงวันหัวเขียว สัตว์ทั้งสี่เหล่านี้ได้ร่วมใจกันฆ่าช้างเสียได้ ท่านทั้งหลายจงเห็นคติแห่งเวรของคนผู้มีเวรทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล ท่านทั้งหลายอย่าพึงกระทำเวรกับใครๆ แม้ผู้ไม่เป็นที่รักใครเลย พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่าช้างตัวที่มีปกติเที่ยวไปผู้เดียวในการนั้น ได้เป็นพระเทวทัตส่วนช้างจ่าโขลงในครั้งนั้น ได้เป็นเราตถาคตชนี้แล